ถ้าถ้าเราตัดตรงนี้มันจะออกได้เลยปะ
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไป
เห็นปะ
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไป
ตกใจ
เดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยว อ่าทุกคนตอนนี้นะคุณพ่อกำลังไปเอาเจ้าตัวยุ่งที่สุดในบ้านนะคะสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถกำจัดออกไปได้นะ เข้ามาให้ดูกันนะคะ มาแล้ว
ดู เองจะมาคิดสั้นอย่างนี้ไม่ได้นะ ดูเขา
ไหนดูสิ
ดูพันคอเนี่ย
อืมนี่แหละทุกคน
จุ้นจริงๆเลย พอวันนี้
แรดนะคะแรด
เสียอีกแล้วไหมเนี่ย
หนูน้อย
เข้ามากัด ไอ้แหเราอีกแล้วเนี่ย
เข้ามาโซนในนี้แล้วออกไม่ได้นะทุกคน
ดู ดู
เละนะ
แหเกือบสองพันครับ
ขาด
แหจานบิน
แหจานบิน
เรียบร้อย อย่างงงนะครับวันนี้มีแค่พ่อกับแม่นะครับวันนี้พี่แชมป์เราได้ไปโรงเรียน พ่อก็เลย
ต้องมาช่วยก่อน
จะเอ๋กับหนูปกติพี่แชมป์ก็ต้องจัดการนะครับวันนี้พ่อต้องจัดการเองก่อนก่อนที่แหของพ่อจะพังเยอะกว่านี้นะครับดูครับสงสัยจะใช้ไม่ได้ด้วยไงเดี๋ยวเรามาดูเอาเขาออกก่อนนะ คือภาพนี่ ล็อกคอสนิทเลยนะครับ
อุ้ยไหน
ติดเนี่ยมันเข้ามาในบ่วงนะเดี๋ยวเอาใกล้ก่อน
อ๋อพันคออยู่นะ ตาแป๋วๆเลยดูดิ คออยู่นะ
เก็บไว้ตรงไหน ก็ตามไปกัดนะ พังมาหลายอันแล้วนะ
ดูดิ
นี่คือแหจานบินของเรานะเนี่ย ถ้าถ้าเราตัดตรงนี้มันจะออกได้เลยปะ
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไป
เห็นปะ
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไป
ตกใจ
เดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยว
กันไกลกันเดินเลย
ตกใจ แต่กล้องมือค้าง
อย่าจะออกเปล่า
เดี๋ยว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 มันจะงับปะเนี่ย
เราต้องจับไว้ก่อนดิ
อะ
อึ๊บ
วิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวก็ตาย
มันไม่ตายหรอกมันติดอยู่
นั่นแหละถ้ามันวิ่งแรงมันกระตุกตัวมันเองจับมันก่อน
เราต้องจับมันอยู่เอามุดไปเอา
แล้วจะช่วยยังไงล่ะ เอาเนี่ยเดี๋ยวแกะถุงก่อน
ลืม
ระวังระวัง
จะให้ทำยังไงดี ไหนบอกดิ จะปล่อยหรือจะถ่วงน้ำดีฮะ ฮะ เดี๋ยวมาดูแห่พี่แชมป์นี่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 เข้าพอดีบ่วงเลยนี่ความซนของเขา ติดบ่วง
อืม
จับก่อน เอาไงดีใช้ทำไงลงโทษไหนบอกมาดิ ตกลงว่าต้องตัดใช่ไหม นี่
หลุดไหมน่ะ
เดี๋ยว
ต้องเอาให้ขาดเลยนะ
ขาดดิแหแล้วขาดด้วย
จากคอเขาอะ
ขาดแล้ว
มีก็เชือก
เนี่ย ร้อนแต่เช้าเอาไง เอาไงให้พิจารณาไงดีให้ลงโทษไงดี
หลุดยัง โอ้หลุดแล้ว
ลง จะให้ลงโทษยังไงดี ไหนตอบดิ ตอบ อ่ะยกมือไหว้อ่ะยกมือไหว้
ไม่รู้ ไม่รู้
อย่าทำหนูเลย <laughs> อย่าทำหนูเลยครับตัวนี้ เราก็ไม่เคยคิดจะทำเขานะ คือเขาก็ดื้อตามเขาอะนะสัญชาตญาณนะ
เฮ้ยเหงื่อแตก
โอเคจะปล่อย รอบหน้ามาก็กินเศษอาหารก็พอแล้วไม่ต้องมากัดของเข้าใจไหมฮะ ใจ ดูตาแบลทำแบลทำแบลไม่ทำแบล
ไปเลย อ่ะช่วยสำเร็จนะ
สำเร็จไม่ว่าแต่แห่พ่อเลย
พังแล้ว ขาด
เท่าไหร่นะอันนี้ซื้อมาเท่าไหร่พันหก
ไม่รู้อ่ะหลายตังค์
สบายไป ได้ อยู่ในป่า ปั๊บ
โอ้โหวิ่งเลยเอ้ยมันจะไม่ป่ามันเข้ามา ป่ามากอ่ะ
แจมบินพันหกของเรา
เป็นรูแล้ว ใช้ไม่ได้นะทุกคน
โอ้โหดูเยอะมากครับ
พังไปเรียบร้อย
นี่นี่ดูบน
<laughs> คนเราอยู่นะ
ไอ้นี้ต้องปลาบึกอย่างเดียวนะ ปลาบึกก็รอดได้นะ พันหก ตอนนี้หกสิบก็ไม่มีใครเอานะ
เข้าไม่ได้แล้วใช่ไหม
ไม่ได้
เรียบร้อยค่ะ
มาอีกมากัดในนี้